เฮ้ยเล่นหมดอารามเว้ย ตัวอะไรดี โอ้ my god
Know the loom, be the stone.
เฮ้ยทีมเราจะเว้นหมดไม่ได้นะเว้ย <laughs> เออพูดตัวนี้เล่นไงวะ ทาริยามันต้องจัดรูนไงอะ
ไอ้ห่าก็ว่าพูดไปไม่มีใครได้ยินไม่หลุด
เฮ้ยปูปาร์ตี้มาแล้ว
มันจัดแล้วบูปาร์ตี้อ่ะไม่มี
ใช่ไหม
skin
ผู้กดบูทกดบูท
บูทมาแล้ว RP ไม่พอ
เอาละ
นี่ RP อยู่ 28
บูทเลย ต้องบูทแล้ว
เดี๋ยวจินเอามาร์กป้าปะเนี่ยมันต้องเป็นโกด
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูทีม ฝั่งข้ามเลยดีกว่าไป
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrows.
กดเดินซ้ายขวาเลย
Incarnate I bloom like the flower in the dawn ไป กิน damage โคตรน้อยเลยลืมเปลี่ยน rune เนี่ย
มันออกอะไรก่อนเนี้ย
เฮ้ยออกแทงฮาริยา meta แทงไม่รู้
ทาริยาเล่นแทงเหรอ
meta ใหม่ไม่รู้ เอ้ย rune ผิดหมดเลยเนี่ย
Stone here is amazing.
หุ้ยปลาโดนทุกดอก
The desert blooms. There is
เต็มเต็ม
โอ้ยหลังหัก
ดูด้วยจินยิงนะฮะจินยิง
จินยิงอยู่ตรงไหนจินวะ
เดลี่ฟอร์อีใส่ไงเมื่อกี้เต็มหัวเลยเปี้ยง
อ๋อ
Every pebble holds infinite water.
ป้ามีคนโดนฮุกครับจังหวะนี้ยังไงเปี้ยงไม่โดน อีกนัดเปล่าเอาอีกนัดเปล่า
เอ้ย
อีกนัดเปล่า
เอ้ยเอาเรื่อง
ควงมาแล้วเนี่ยควงมาแล้ว damage 130เนี่ยโป้ง
ป๊บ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 เฮ้ย
เฮ้ย ไซโกยากิเข้าไปนู่นแล้วอะ
เฮ้ยปลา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 หลุดปลาหลุดเออ
ไม่ใช่พี่สต็อปนะ
ไป
ตุ้ม
ไปหยุดไปหยุดไปหยุด
เฮ้ยไม่เอา
เอาละ เอ๊ะคนนี้มันสูงไปนะ
ตุ้ม เฮ้ยมันยิงมันยิงยิงดิยิงมาดิโอ้โหกูยิงฟรีชิบหายเลยป้าจิไม่ฟรีแล้ว
เดี๋ยวนะพี่เล่นอะไรวะเนี่ย พี่กด skill มั่วโคตรโคตร
ชิบหายแล้ว น่าจะได้น่าจะแฟดยิงตายแต่ระยะไกลเกิน
เบา
เจ็บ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 
ไม่เบาจังเลยวะ
โดนไพ่ดึง ตัวเขา ปังปังเฮ้ยตั้งเดียวสวยไป
โอ้ผู้แย่ว่ะ
รถสาดน้ำสงกรานต์ใส่กระแตกเลย
ผู้แย่ว่ะ
ไม่อยากเล่นสงกรานต์ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาพวกบ้า
<laughs> เคยโดนแก๊งปลาหินป่ะฮุบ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 โอ้ถ้าดาร์คฮาเวแตกนั่นแหละ
เดี๋ยวโดนปลาป๋องแป้งใส่คู่หัวแตก ดูด้วยเนี่ย Little Legend มันกิ้งตามหลังมาโคตรน่ารักเลย
โอ้โห พี่เอาก้อนหินสีชมพูมา
ตอนนี้ดู
ทำไมพี่รู้สึกพี่คุม
โอ้ยอยากจะแฟดยิงจังเลย
การเดินไม่ได้
ลดเลือดมันเยอะๆดิจะไปยิงหัวมัน
เฮ้ย ผู้มันต้องงัด
เรียบร้อยกูจะตาย
ไปสวย กดบาเรียแล้วเอ้ย
ต้องแบบนี้ดิ
เดี๋ยวเห็นหมุนอะไรวะเมื่อกี้
กินเบาจังวะ damage 150เนี่ยลืมเปลี่ยน rune เนี่ย
เฮ้ยเอ้ยอยากปลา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 ลัดปลาลัดปลาลัด
ไอ้ปลามุก
เอ้ยอ้าว
นี่กระสุนนัดติดเข้าหัวไปเลย
ตายเพราะอะไร พี่
Many secrets.
นี่แหละก็เรียกว่าการเล่นจริงที่แท้จริงมันต้องมีการพลาดกันบ้าง
The right tool.
โป้งเอาเชียร์ไผ่มารับ
หลายเม็ดอยู่นะหลายเม็ดอยู่นะ
จิบหายแล้วจิบหายแล้วอย่าไม่ติดอย่าแม่อย่าแม่อย่าแม่เอื้อง
อย่ามาเตะเดี๋ยวด่าใส่
อย่ามาเตะด้วยไฟ ว่าตาคิว ยังไงนี่ยังไงยังไง ดึงมาโดนยังไง
เออ pentakill เฮ้ยได้
ถอย double kill ไปวิ่งละไป ไหน
ทำไม
ไหน
พี่ไม่ใช้อ่ะ ทำไมพี่ไม่ใช้
อ้าว หรอ
If I stumble,
ใช้อะไร
I have the earth.
แฟด <laughs> มันเป็นหลอกไงหลอกถ้าพี่แฟดตอนนั้นอ่ะพี่อาจจะได้คิวเดียวไงพี่เลยอยากได้2คิวมันเป็นแผน
เอามีแฟลชแล้วไม่ใช้แฟลช ไอ้กดแฟลชอะ มันเป็น plan มันเป็น plan this is a plan you know I แบบ
มันเป็น plan มันเป็น plan
ว้าว ดูนั่นสิครับท่านผู้ชม แม่น้อยสองคนนั้นเขายืนอยู่ตรงนั้นผมอยากจะยิงเขาจริงๆเลย
เอ้ยอะไรลอยมาวะ
ตอนนี้กระสุนผมยังเบามากๆผมยิงใครไม่ตาย ปุ้ม ไอ้แล้วเดี๋ยวว่าแตกอะไรไพ่อะ
sniper ยิงแม่ง <laughs>
โดนป้อมตี เออ
โว้ โว้
อะไรผู้ตายแล้วเฮ้ย pentakill ต้องมาแล้ววะ pentakill ต้องมาแล้ว
ฉันได้คิวหาเลยตายจะตายอยู่แล้ว
มาแล้วไพ่ง้างมาแล้วเอาครับดึงออกไปจังหวะนี้ยังไง
ปับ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 
เอาแต่โกดมุดดินใต้ไทยแตกไปสิครับจังหวะนี้
ยังไงดียังไงดีเฮ้ยเอ้ยต้องดึงว่ะ เออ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 เอ้ย
แลนวิ่ง go run
ตืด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  โอ้ย เฮ้ย เออผู้มันสาดน้ำมันสาดน้ำมันสาดน้ำ
ผ่านน้ำเหรอชอบเล่นสงกรานต์เหรอฮะชอบเล่นสงกรานต์เอาเฮียพลาดเอาโดนด้วย เอา double kill เอาติด
เอ้า
มาเที่ยว
ไหน triple วะ เออ
เนี่ย
เอ้ย เฮ้ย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 
ลงเลือดไหมนะลงเลือดไม่ได้ลงเลือดไม่ได้เยอะหน่อย อ้าวไม่จะคิวกู
ผู้ยังไม่ได้คอเลยผู้
ก็เดี๋ยวด้านโดนที่ไปคอตรงนี้เก็บสบายๆแล้วเนี่ย
อ๋อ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 
อย่าไปติด
อ๋อ หิวจัดอะ
โดนป้อมตี
ความหิวไม่เคยปราณีใครอ้าว ก็
แต่หนึ่งสุดที่เสือ
ผักซะอย่างดีเลย ทาริยาถ้าเต้นมี เออของดีของดี อยู่แต่ตรงเนี้ยพี่ไม่ไปไหนละ
ไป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  go run
ฮู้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 โอ้
เออ เอาอย่างวะเฮ้ยห้าวอย่างวะห้าวอย่างวะเราห้าวอย่างวะ
มันชิคาดูใส่พี่ผู้
ตูดจิกตูดตูดตูด
อย่าไปยอมมันผู้มันชิคาดูใส่พี่
บุ้มไม่โดนใคร
เนี่ ยขอเน้นเน้นพูดตัวนี้เน้นเน้นอันติ
ไอ้อยากมีแฟลชไปยิงหัวมันจังเลย
สี่เม็ดขอเน้นเน้น
เดี๋ยวถ้ามีเอ้ยตรงนี้ฉันเห็นคนนะนั่นไง <laughs> กูว่าแล้ว
ผู้4 เม็ดขอเน้นเน้น
เฮ้ยชิบหายแล้วมาหลาดฉันขอโทษ อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอู้ อะไรของกินวะ ไอ้กินนั่นมันกูอะไรของเอ้ยอย่าไม่ของผม
ไผ่ใครพี่ก็ปาหินใส่รัวๆแปะแปะแปะ
เขาทำอะไรของเขาอ่ะ
ปิ้ว ปิ้ว
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตู่ไม่ว่าหรอกไป
ไอ้ ตีป้อมสภาเดี๋ยว
เดินคอยาเผาขนเคยเจอป่ะ
เออ ปลาหินในป่าไม่มีใครเห็นหรอกบอกเลย
ซ่อนหญ้า ไม่ใช่สัญญานะซ่อนหญ้า เดี๋ยว
เฮ้ย
15แล้ว15แล้ว เออมาตัดแล้วมาตัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน condemn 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 มัน condemn
เฮ้ยแล้วทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ล่ะเนี่ย
ผู้ยิงได้ดี
เฮ้ยมันมาแล้วไม่ใช่ไม่ขึ้นนั่นก่อน
ผู้
ยิงมันไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
มันแบบนี้ดิ
ผู้เคยเห็น triple kill วะ
ไป triple kill กูว่า triple kill ได้ไปแค่ฝันแล้วมั้ง ฉีดฉีดฉีดมันก็เอา
เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเออช่วยเพื่อนไว้ไม่ทันครับสำหรับทางด้านของโซอี้โซอี้เก็บแฟนมาแล้วไงต่อยืนนิ่ง AFK ไปบอกอำลา RIP
ต้องไปปอมมูลต้องไปอยู่ที่ใดพี่จะยิงน้องนะ
สาธุขอให้โดนแทงตาย
มันจะมาแทงผมมาเด
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
เจ้า
เงี้ยโอ้
ไอ้งั้นเครื่องไม่ขึ้นอะไร
ขี่หินไม่ได้
มา ขี้อย่างเบา ตื้อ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  เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแล้วพี่ลืมปิดตรงนี้
ไม่ปิดตรงนั้นอ่ะ เฮียแล้วโดนบิด โอ้ยเฮียโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก เอ้ยเฮียแล้ว
โอ้โหโอ้
กำลังพยายามอยู่
เออ ผู้อยู่ไหนพยายามไหนมันเข้ามาล้วงหลัง
พยายามอยู่เนี่ยพยายามอยู่ เนี่ยเคยเป่าจินล้วงหลังอ่ะ ไม่ตามใหม่ จินไปหลังแล้วเมื่อกี้
แอสซัสซินล้วงหลัง
ADC วิ่งเข้าหลังเลยเมื่อกี้
เออ ADC เข้าหลัง
เดี๋ยวก็อย่าเอาจากบ้านมา
เวอร์คอร์ดไล่เก็บอะไรเต็มไปหมด ไม่นะโดนตัน
มาลาดได้มาลาดได้มาลาดได้ไหมมาลาดเอแตกเอ้ย กำลังไปช่วยโอนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่แลลกๆวะ
เฮียไม่โดน
โอ้
ไอ้ได้อยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้
ไพ่อยู่แถวนี้ไพ่อยู่แถวนี้
ตอนนั้นขอนัดหนึ่งโคตรเบาเลย
นี่มันฮิวอยู่นี่
นั่นไงน้องไพ่ปอประมุขอยู่นั่นเอง เอ้ยพี่ดูชิบหายแล้วพี่แตกเกลือ
อ้าว
โดนมันล็อกอะ
ขัดจังหวะขัดจังหวะไว้ เฮ้ยใครวางอะไรหินตรงนี้
ไอเวน่ะพี่อะ เฮ้ยมาละแรงมาละแรงดูดดูด
Fear calls, and I must answer.
พี่ แล้วมันติด Challenger
พี่เห็นอยู่ไอรอน
ว่าจังฮะ
ร้านมีเนี่ยแบบ
นายมีเงี้ยแบบ 200% 300% 400% 500%
งัดมา ปาหินใส่ ปาหินใส่รัวๆแก๊งเด็กปาหินใส่
ตุ้มไม่โดน
ต้องเด็ก
ว้าว
ผู้เห็นตัวอะไรไหม
ว้าว ว้าวพลาดทีอ่ะ
ผู้
เดินไปล็อกเฉยเลยป้าบอก โป้ง เตะ
รีบไปคืนเลยนะ
Conquer our fears. We must move forward.
โทษที sorry ชิบหายบาเรียมา
<coughs>
ปิดอะไรไว้เปล่าวะ ไม่ปิดนี่หว่า
ชีพเนี่ย
พี่ปิดอะไรวะนะ นี่เดี๋ยวพี่ยกให้สักตัวแล้วกดอันติขึ้นเลยนะ
บ้าไม่ใช่โอ
สวย สวย เนื้อเน้นๆสวย ขอเน้นๆไอ้ผู้ไม่ยิงตัวเนี้ย
ปุ้มเฮดช็อต
เด็ก
ตุ้ม
ปลาหินปลาหิน โอ้
จีจีกาย
เฮ้ยมันมาผู้ นี่ตีจะหมุนทำไม
จีจีกาย